นายกประชุมเร็วมากเลยค่ะ วาระเดียว สั้น
ครับ <coughs> ครับ ถามถามเลยครับ
ประชุมวันนี้ค่ะมีคุยเรื่องเลขาสมชไหมคะ
มีครับยังไม่ตั้งครับยังคอยเรื่องของกฎหมายอยู่นะครับคงเป็นอีกสัก สิบวันนะครับคอยความพร้อมนิดนึง
แล้วว่าจะเป็นอาคารอีกอีกอาคารหนึ่ง
<coughs> น่าจะครับนะครับเดี๋ยวลอง
ข้อกฎหมายนี่คือการโอนย้ายหรือว่าเขาคุยเรื่องอะไร
เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับอย่าพึ่งเลยนะครับเอาความเหมาะสมดีกว่ายังไม่เหมาะสมที่จะพูดนะครับ แต่แต่ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็ทางสมชก็ปฏิบัติงานได้อย่าง ได้อย่างเต็มสมรรถภาพอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ไม่มีตกหล่นอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
ไม่ว่าจะตั้งนอกคนไหนก็
<coughs> ไม่มีครับไม่มีครับ
ณตอนนี้มีชื่อเดียวใช่ไหมคะ ต้องให้กำลังใจคนในสมชได้ไหมคะว่าบางทีก็ไม่สามารถจะขึ้นได้เลยอาจจะต้องเป็นความ
ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับทางท่านทางท่านท่านรักษาการเลขาก็พูดอยู่แล้วนะครับวันนี้ไม่มีบรรยากาศเป็นไปได้ด้วยความ สุขครับ เดี๋ยวท่านให้สัมภาษณ์อีกทีก็ได้ถ้าไม่เชื่อก็ถามท่านดูแล้วกันนะครับ แต่เรื่องผมว่าเรื่องสำคัญกว่าวันนี้ที่เราที่เราใช้เวลากันที่ท่านบอกมาว่าใช้เวลา แป๊บเดียวเนี่ยแต่ส่วนมากก็คุยกันเรื่องของ เอ่อ ทางท่าน รักษาการเลขาก็อธิบายให้ฟังในที่มาที่ไปของสมชนะครับซึ่ง ผมเองผมก็ใหม่ก็เลยทำความเข้าใจให้มันเยอะขึ้น นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาที่อิสราเอล อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราถกกันนานนะครับมีการแจ้งสถานการณ์อย่างเชิงลึกนะครับแล้วอะไรที่ผมพูดได้ผมก็จะพูดแต่ว่าก็ยังมีมีอีกหลายเรื่องซึ่งเราต้องระมัดระวังเรื่องความละเอียดอ่อนเรื่องของตัวประกันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่า สาระสำคัญก็คือว่าสงครามมีแนวโน้มว่าจะขยายวงกว้างไม่ใช่แค่ระหว่างคู่ขัดแย้งสองคน นะครับจะขยายวงกว้างเข้าไปในระดับ ภูมิภาคมีความเป็นไปได้โดยเฉพาะยิ่งที่จอร์แดนแล้วก็เลบานอน ซึ่งมีประมาณสิบประเทศแล้วตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปพูดคุยกับ ประชาชนของเขาที่อยู่ในสองประเทศนี้เรื่องของการให้พิจารณาเรื่องการอพยพ นะครับเดี๋ยวทางเราก็จะไปประเมินกันอีกทีหนึ่งว่าต้องมีการแจ้งให้ทราบ ถึง ประเด็นปัญหาที่มันจะลุกลามไปในระดับภูมิภาคซึ่งมีความเป็นไปได้ นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของเอ่อ เหตุผลที่พอจะมี ทราบข้อมูลมาว่าอาจจะขยายวงไปก็เพราะว่าเริ่มมีการทำสงคราม ทางด้านไซเบอร์กับทางด้านใช้โดรนมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เรามีความเป็นห่วงว่าจะมีการ ขยายวงกว้างไปสู่ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงด้วย เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของพนักแรงงานไทยที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับ ก็ต้องมาพิจารณาว่าจะต้องทำไงต่อไป ส่วนที่อิสราเอลเอง คนตอนนี้ คนงานที่แจ้งเจตจำนงจะกลับมาเนี่ยก็จะหมดแล้ว ไฟล์วันนี้ก็ว่างประมาณร้อยกว่าซีทนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ไม่อยากใช้คำว่าหมด ภารกิจของทางรัฐบาลแต่ว่าเราก็ต้อง พูดคุยต่อเนื่องกับคนที่ยังอยู่ว่ามีความ รุนแรงของสงครามที่จะขยายวงกว้างไปได้ก็ต้องก็ต้องบอกมาว่าถ้าเกิดจะแจ้งเจตจำนงว่าอยากจะกลับ นะครับ แต่ตรงนี้ก็มีความซับซ้อนอีกเหมือนกันว่า มีแรงงานจำนวนหนึ่งซึ่งเราไม่ทราบจำนวนจริงๆนะครับทางฝ่ายความมั่นคงแจ้งมาว่าก็น่าจะมีอีกจำนวนพอประมาณที่ไม่ได้แจ้ง ตอนที่ออกไป สรุปแล้วคือเป็นแรงงานที่ไปโดยไม่ถูกต้อง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับเรื่องใหญ่กว่าคือเราต้องพยายาม เสาะหาให้ได้ว่าคนเหล่านี้อยู่ที่ไหน นะครับแล้วก็แจ้งตรงไปให้ทราบถึงความ รุนแรงของสถานการณ์เขาจะได้ตัดสินใจที่จะกลับมาได้ ก็คือถ้าเกิดถึงแม้จะไปถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเรายินดีรับกลับมาได้นะครับ แล้วก็แรงงานที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะกลับ เราต้องการจะ ให้มีการแน่ใจว่าการสื่อสารที่สื่อสารออกไปเนี่ย โดยไม่ผ่านบุคคลที่สองโดยรัฐบาลจะสื่อสารตรงไปเองว่าความรุนแรงของสถานการณ์เป็นอย่างไร อย่างน้อยพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นั่นจะได้ทราบถึงความรุนแรงของสถานการณ์เองจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีการคุยกับทางกระทรวงต่างประเทศและก็กระทรวงแรงงานเพื่อที่จะหารายชื่อแล้วก็ถ้าเกิดมี ทางที่จะติดต่อไปได้ทางโทรศัพท์ก็จะติดต่อไปนะครับแล้วก็ส่งข้อความไปแจ้ง ว่าสถานการณ์มันรุนแรงขนาดไหนอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องของตัวประกันก็ยังทำงานกันอย่างเต็มที่ประเดี๋ยวจะมีการพบปะพูดคุยกับทาง ท่านรองนายกที่เพิ่งบินกลับมานะครับเมื่อกี้ก็เจอท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านเองก็ให้ข้อมูลมานะครับตอนนี้ก็ ทุกๆฝ่ายช่วยอย่างเต็มที่แต่ว่าเรื่องของการให้ข่าว เรื่องของการที่ มีหลายๆฝ่ายช่วยเหลือกันก็ดีแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ได้มีการขอร้องไปทุกๆหน่วยงานว่าถ้าเกิดต่างคนต่างทำเนี่ยก็ให้ มีการซิงโครไนซ์เรื่องข้อมูลให้ดีจะได้ไม่มีการสับสน นะครับซึ่งก็แนวโน้มเป็นเป็นทิศทางที่ดีแต่ว่าก็ต้องคอยก่อนว่าจะมีข่าวดีจริงๆเมื่อไหร่เราเองเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะครับเพราะเรื่องการอพยพก็เป็นเรื่องการละเอียดอ่อน นะครับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างสูงสุดนะครับขอบคุณครับ
ท่านนายกคะในภาวะในภาวะสงครามที่ในภาวะการการมีปัญหาความขัดแย้งที่จะขยายวงกว้างตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ต้อง ภูมิภาคแล้วก็ประเทศไทยในเรื่องของเศรษฐกิจตรงนี้รัฐบาลเตรียมที่จะรับมือยังไง
ครับอันนี้ก็มีการพูดคุยกันในวงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นความมั่นคงทางพลังงาน ก็เมื่อวานก็มีการพูดคุยกันกับทางท่านรัฐมนตรีพีระพันธุ์ซึ่งในเร็วๆวันนี้ท่านก็คงเสนอมาตรการความมั่นคงทางพลังงานมาเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนนะคำถามเมื่อกี้เป็นคำถามที่ดีว่า ถ้าวงวงสงครามเนี่ยขยายวงกว้างออกไปเนี่ยก็มีผลกระทบต่อไป นะครับแต่ประเทศที่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือประเทศที่มีแนวโน้มว่าจะขยายวงกว้างออกไปเนี่ยความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับเราเนี่ยมีน้อย นะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวัง เหนือสิ่งอื่นใดสำคัญกว่าคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในประเทศที่มีแนวโน้มว่า ความรุนแรงจะขยายตัวไปตรงนั้นนะครับ
การตั้งรับของประเทศค่ะความพร้อมไหมคะ
ท่านคะแนวโน้มการขยายวงกว้างของสงครามค่ะการเราได้เตรียมการความพร้อมในเรื่องของการอพยพหรือการแจ้งเตือนคนที่อยู่ในประเทศนั้นๆด้วยหรือเปล่า
นี่ครับวันนี้ที่มีการพูดคุยกันวันนี้ก็เพิ่งก็ก็รับรับทราบข้อมูลว่ามีแนวโน้มว่าจะขยายไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องไป เอ่อเขียนแผนออกมานะครับต้องมีคงต้องมีการเริ่มแจ้งเตือนไว้แล้วนะครับ
การตั้งรับของเราถือว่าเรามีการเตรียมความพร้อมไว้ใช่ไหมคะ กับสงครามที่จะขยายอะไรอย่างเงี้ย
เต็มที่ครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านนายกคะทราบเรื่องโรงงานน้ำตาลที่จะหยุดงานวันที่ห้าพฤศจิกายนยังคะ
ยังครับยังไม่ทราบเลยครับ
เขาเรียกร้องเงินอุดหนุนค่ะชาวไร่อ้อย
เรียกร้อง
เงินอุดหนุนสองบาท
ครับ
ตรงนี้มีการคุยท่านพาณิชย์
ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบเลยครับ เดี๋ยวจะไปคุยครับ
ท่านท่านนายกคะขอขอเรื่องตัวประกันเห็นว่าในส่วนของท่านวันนอร์จะเตรียมไปรับตัวประกัน ยี่สิบสอง คนที่จะปล่อยตัวท่านนายกรับทราบรายงานหรือยังคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับขออนุญาตว่าไม่ไม่ไม่พูดในที่นี้ดีกว่านะครับเข้าใจว่าทุกท่านมีความหวังดีมีความปรารถนาดี นะครับ
เมื่อวานนี้เหมือนท่านนายกเปิดมานิดนึงตรงที่คุยกับท่านนายกนายกอิสราเอลในเรื่องของการเปิดรับอะไรการต่อรองเงื่อนไขที่จะเปลี่ยน คืนตัวประกันคือปล่อยตัวประกัน
ครับอันนี้ก็บอกก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดต้องการอะไรต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรนะครับตรงนี้เราเต็มที่ครับเอาชีวิตของพี่น้องประชาชนกลับมาให้ได้ก่อนแล้วกัน นะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
งานดิจิตอลวอลเล็ตนะคะท่านนายก
ค่ะ ท่านนายก
ดิจิตอลวอลเล็ต
ท่านนายกเตรียมรับประชุมใหญ่